สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำหอมจากร้าน White matter cafe ค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง กระสอบ เสาร์อาทิตย์จะ สอง กระสอบค่ะ รู้สึกว่าน้ำแข็งกระสอบไม่ค่อยสะอาด บางทีแบบว่ามีฝุ่นหรืออะไรติดมาด้วยค่ะ เพราะว่าอยากได้น้ำแข็งที่สะอาดแล้วก็ดีต่อผู้บริโภค ระยะยาวก็ถูกลงด้วยค่ะ เพราะว่าได้ดูแล้วก็ติดต่อกับเซลล์เซลล์ก็บริการดีค่ะ ประทับใจค่ะ ก็สะดวกค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าน้ำแข็งสะอาดมากๆ แล้วก็ประหยัดเวลาไปเยอะเลยค่ะ ก็ลูกค้ารู้สึกประทับใจแล้วก็บอกว่าเออน้ำแข็งที่เราผลิตเองเนี้ยมันละลายช้าค่ะ ก็มีค่ะ เพราะว่าเออน้ำแข็งเขาจะส่งแค่รอบเช้าอะค่ะ รอบบ่ายเขาจะไม่ส่ง ก็ถ้าแบบว่าเราไม่ทันรอบก็คือบ่ายสองก็คือไม่ได้เลย เคยค่ะ ช่วงตอนเย็นเหมือนว่าแบบหมดแล้วก็ปิดการขายไปเลยค่ะ ค่ะ ร้าน White matter cafe อยู่ที่ซอยกันตนา นนทบุรี บางใหญ่นะคะ เข้าซอยมานิดนึงนะคะ เป็นคาเฟ่สีขาว clean clean บรรยากาศอบอุ่น มีจุดถ่ายรูปหลายมุมเลย แล้วก็ตอนนี้นั่งทานที่ร้านได้แล้วค่ะ